ครับสวัสดีครับวันนี้มามีครอบครัวมาม่านะครับเราก็จะพามาชม ขั้นตอนการตากข้าวนะครับ ตากข้าวหลังจากเก็บเกี่ยวมาตากข้าวให้แห้งก่อนจะ เก็บใส่กระสอบแล้วก็เก็บขึ้นยุ้งกันนะครับ แล้วก็ตากข้าวแดดก็ค่อนข้างจะ ร้อนพอสมควรตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะครับก็ ตอนนี้ก็กระจายข้าวเต็มผ้าแยงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ทำการ กวาดข้าว ไถข้าวให้มันกระจายกระจายให้แห้งโดยไวนะครับก็หวังว่า ฝนจะตกก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ไปดูนะครับ การตากข้าว กระจายข้าวดูนะครับ ก็ใช้เหล็กนะครับใช้เหล็กในการ ถูๆไถๆนะ ถูๆไถๆข้าวนะครับ ให้ข้าวแห้งนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กแบบ ให้มัน โค้งมนนะครับให้มน เหมือนสปริงนะครับเหมือนสปริงโชคนะครับ เอามาไถอย่างเงี้ยครับ ไถเพื่อ ให้ข้าวมัน กระจายตัวได้ดีนะครับ ข้าวได้แห้งได้ไวนะ เป็นขั้นตอนการ ตากข้าวนะครับ ตากข้าวนี่ต้องการแดดนะครับ แดดร้อนหน่อย แต่ คนก็ชอบ ร่มๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็ตากไว้แล้วก็ รอ สักพักสักระยะหนึ่งก็ มา กลับข้าวหรือว่ามาเขี่ยมาเกลี่ย อีกทีนะครับ ในส่วนที่มันชื้นอยู่นะครับ ต้องให้มันแห้งก่อนนะครับผม วันนี้ตากข้าวนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส แดดแรงเป็นใจสำหรับข้าวนะครับแต่ไม่โอเคสำหรับคน เพราะคนทำหน้ามืดครับแดดแรงมาก แดดแรงและแดดร้อน ข้าวก็จะแห้งไว แต่ปัญหาก็คือ คน จะแห้งก่อนข้าวครับ ทั้งคอแห้ง ทั้งผิวแห้ง ตอนนี้แดดก็เลียผิวเราสองคน ร้อนเหลือเกินนะครับ เต็มลานครับเต็มลาน เต็มลานทะเลสาบ ข้างทะเลสาบนะ อันนี้กี่ที่นะมะเหมียว นี่สองที่นะครับ ยังเหลืออีก หนึ่งที่นะ ใช่ไหม อีกที่หนึ่งใช่ไหม
ที่หนึ่ง2 ไร่
โอเค นี่ก็เต็มลานครับวันนี้ จะตากสักกี่วันเนี่ยถึงจะได้เก็บขึ้นยุ้ง
มันจะพรุ่งนี้
น่าจะพรุ่งนี้ใช่ไหม
น้ำค้างเยอะ รอดูก่อน
โอเคครับวันนี้ก็ให้ชม ลานตากข้าวนะครับ แดดร้อนมาก ก็ดีนะครับจะได้แห้งไวนะครับ แต่คน เกลี่ยข้าว ก็ ร้อนหน้ามืดเหมือนกันนะครับผม พักผ่อนพักผ่อนเราก็มาพักผ่อน ก็มีเตียงพักผ่อน โอเคครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ